184. 국민이 주인이 되어 국민을 위해 정치가 이루어지는 제도를 무엇이라고 합니까? 민주주의입니다. 185. 한국인 최초의 유엔 사무총장은 누구입니까? 기문입니다186 한국인 역사상 최초로 노벨 평화상을 수상한 사람은 누구입니까? 김대중 전 대통령입니다. 187 강도 살인 절도 등의 범죄자를 처벌하기 위해 하는 재판은 무엇입니까? 형사 재판입니다. 188. 아파트 같은 공통주택에서 아랫집에서 들리는 윗집의 생활소음을 무엇이라고 합니까? 층간소음입니다. 189. 개인사회의 사사로운 문제를 해결하기 위해 하는 재판은 무엇입니까? 민사재판입니다. 중간 소음 갈등이 났을 때 해결하기 위하여 만든 재판을 의로 하나요? 민사 재판입니다. 백구십 사회 질서가 안정적으로 유지될 수 있도록 만드는 법중 범죄의 의무와 형벌의 정도를 정하는 법률을 무엇이라고 합니까? 형법입니다. 민법과형법중살인강도폭력절도등의범죄를저지른사람에게적용되는법은무엇입니까 QQNA นะคะพี่มิวต้องเรียนและสอบทอปิดให้ถึงระดับเกือบหถึงสอบสัญชาติเกาหลีได้ใช่ไหมคะพี่มิวอันนี้ตอบเลยค่ะ ไม่จำเป็นค่ะอย่างเช่นมิวแค่อ่านออกเขียนได้ค่ะแค่อ่านออกเขียนได้นะคะสามารถยื่นขอสอบสัมภาษณ์ขอสัญชาติเกาหลีได้ค่ะในกรณีที่ถือ F 6กพำนับอยู่ที่เกาหลี2ปีขึ้นไปสามารถยื่นขอสอบตรงได้ค่ะแต่ว่าเราต้องอ่านออกเขียนได้นะเพราะว่าในการสอบตรงหนึ่งเขาจะให้เราอ่านบทความ 2. เราต้องถามตอบกับ กรรมการหรือตอมนะคะถามเกี่ยวกับเกาหลีทั้งหมดเลยเช่นสาธารณรัฐเกาหลีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมกฎหมายแล้วก็การใช้ชีวิตค่ะรวมทั้ง5ห,หมวดเขาก็จะหยิบมาหมวดละ1ข้อ2ข้อมาถามเราแล้วก็ สก็คือร้องเพลงชาติท่อนแรกค่ะอันนี้ก็คือแบบสอบตรงนะคะใครที่ใครใคร,ใครที่ถือ F6 พำนับอยู่ที่เกาหลี2ปีขึ้นไปนะคะอ่านออกเขียนได้นะคะก็นี่คือทางลัดค่ะมิวก็มิวก็ไม่ได้เก่งภาษาเกาหลีนะหมิวก็แค่อ่านออกเขียนได้ค่ะแต่ว่าหมิวฝึกฝึกฝึกจำ ข้อสอบแล้วก็ฟังฟังแบบว่าฟังเสียงคนเกาหลีอะ่ะพอเวลาเราเราจะตอบคำถามเราต้องจับพอยต์ในโจทย์นั้นๆให้ได้ค่ะอันนี้ก็มิวก็ฟังทุกวันฟังทุกวันมันก็เริ่มชินเองเวลาอ่านอย่างเงี้ยมิวก็อ่านไม่คล่องใช่ไหมมิวก็อ่านทุกวันอ่านทุกวันจนมันชินปากอันนี้ก็คือใจมิวสู้มากเลยนะคะ อันนี้ก็อันนี้มาตอบคําถามนะคะไม่จําเป็นนะคะแค่ออกเขียนได้แล้วก็ใจสู้ค่ะใจสู้อย่างเดียวนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แม่มากก็น้อยนะคะ